เพื่อนผมที่กำลังจะนอนหมาแถวบ้านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการยืนเดี่ยวกับโบ้นะครับเอา มึงจะหอนหา
นี่ครับสัตว์เลี้ยงผมเองนะครับนี่ครับจับเล่นได้ครับโอ้ก๊อปกูเลยครับก๊อปกูเลย
เมื่อแมวนอนหงายและโชว์ท้อง มันเป็นวิธีการในการพูดว่า เฮ้
มองหน้าหาแม่งเหรอ
นี่เป็นเรื่องธรรมดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในลูกแมว
ไอ้เพื่อนกูพาหมามาเดินเล่นน่ะมึงพาอะไรมาเดินเล่นวะกูพางูมาเดินเล่นเพื่อนเมื่อคุณเล่นเกมผีแล้วคุณเจอสิ่งนี้ Pick up a shotgun คืออะไร โอ้โห I have a ลูกซองแล้วหลังจากนั้นเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว นี่ไงโอ้โหเต็มหน้าเฮ้ยมันมาแล้วนี่ไงเฮ้ก็มาดิก็มาดิเฮ้ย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 กูไปแล้วกูไปอยู่แล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่ไงเต็มหน้าไปดิมึงอะ <laughs> หลังจากนั้นคุณก็ไม่กลัวผีอีกเลย
ที่ร้านเขาจะไปซื้อชานมเอาอะไรเปล่า เธอเขากำลังไปแล้วเอาอะไรไหม เธอเขาจะสั่งแล้วเอาอะไรปะเนี่ย ฮัลโหลจะกินอะไรไหมตอบ อืมชานมอร่อยมาก
ลาเต้เย็นแก้วหนึ่ง
แล้วทำไมเมื่อกี้มึงไม่สั่ง
ไปสั่งให้ไหม
แล้วมึงหายไปไหนมา
หลอดไฟที่ใช้ไม่ได้ก็ต้องถอดทิ้ง แตกซะแล้วเพื่อนขออันใหม่หน่อยดิเพื่อน อันใหม่เหรอเออหลอดไฟเอออันนี้หรือเปล่าเพื่อนอ่ะเดี๋ยวครับผมไม่ใช่หลอดไฟเดี๋ยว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  ฮ่านี่
เมื่อคุณบอกกับเพื่อนว่าคุณไม่กลัวผีแล้วเพื่อนมันให้เล่นเกมผีโชว์ ตัวอ้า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 อย่าตามกูอ้าว้าวโอ้ยหมดแล้วอ้าอ้า อ้ามันมาอีกแล้ว โอ้ยมันตามมาอ้าอ้าอ้านี่ขนาดไม่กลัวนะเนี่ยอย่างกี้ขนาดเนี้ยถ้ากลัวจะขนาดไหน
ทักทายแบบชาวญี่ปุ่นอ่ะอาริกาโตนะทักทายแบบชาวบราซิล What's up bro shake hand หนึ่งทีเมื่อการทักทายสองวัฒนธรรมมาเจอกัน What's up bro
เมื่อเราสวดมนต์แห่งองค์พระศาสดาจารย์ทรงศาสนา
Gold trigger. Gold digger.
เป็นเม่นที่เกิดมาจากท้องแม่ชื่อสมปองตอนนี้อายุสองปีแปดเดือนพ่อกูชื่อหนึ่งบาทแม่ชื่อสองร้อยสถานะตอนนี้ตายหมดยกเว้นกู
คนกำลังปวดขี้ทำไมต้องเจออะไรแบบนี้ อืมขอเตรียมอาวุธก่อน อืมได้ที่แล้ว ล็อกเป้าหมาย ปิดผนึก
ยืมคอมหน่อยสิเพื่อน ได้เลยเพื่อนรัก เสียงอะไรอะ สงสัยคอมจะมีปัญหา เดี๋ยวให้ยืมมือถือแทน
พักบ้าง
มีคนอยากเห็นนายยิ้มด้วยแหละนมสด
อย่างนั้นเหรอ
ไหนยิ้มให้ผู้ชมทางบ้านหน่อยสิ ยิ้มให้ดูเป็นมิตรหน่อยสิ เพิ่มความน่าเชื่อถือเข้าไปหน่อย แล้วก็เอาสองสิ่งนี้มารวมกัน โอเคช่างมันเถอะ
กูเก่งกูเจ๋ง
โอ้ไม่กูจะตาย
เอาแดกยา
นี่คงเป็นจุดจบของฉันฝากด้วยล่ะที่เหลือ
มึงกินยานะ
ฝากลูกเมียกูด้วยอ้อ
มึงไม่กินยาวะสัตว์
เป้าหมายของคุณคือ ผู้หญิงหมวกขาว จัดการ ดูแลเขาเป็นอย่างดี เขาเป็นลูกสาวคนเดียวของผม เข้าใจไหมฮัลโหล
เอ้ยน้ำอะไรไร้สาระเฮ้ยน้ำในบัวรดน้ำกูให้อาหารดีๆและบ่อน้ำดีๆมึงไม่ชอบมึงชอบกินน้ำจากอะไรแปลกๆเนี่ยนะ
เฮ้ยเพื่อนไปดิไปดิ
มึงก็ไปดิ
ไม่อยากไปอ่ะมึงไปดิ
โอ้ยกระจอก
เร็วๆดิ
กูเช็คให้อืมท่าทางจะปลอดภัยเช็คอีกที อ้าว
ปลาไปไหน
ปลอดภัยละ
ไดโนเสาร์
ต้นไม้
ตาถั่วหรือไงวะ
ไปไหน
อ่ะเนี่ยไดโนเสาร์
ก็บอกว่าต้นไม้
โอ้ยไดโนเสาร์เนี่ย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 
อ๋อโอ้ยไดโนเสาร์จริงด้วยว่ะ
พี่ชายสองคนชื่ออะไรกันจ๊ะ
ชื่อหวาวุ่น
อะไรอ่ะ
ชื่อวุ่นวาย ชื่อหวาวุ่น ชื่อวุ่นวาย
โอเคนะหนูชื่อพ่อมึงตาย
ค่ะหนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่งบาทค่ะเร็ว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 ที่รักเร็ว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 ที่รัก
เย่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 หมาไปแล้ว
เมื่อคุณกดชักโครกแล้วน้ำในโถขี้เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันควรจะดูดลงไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันสูงขึ้นวะเอาแล้วกูลางไม่ดีรีบหนีดีกว่า
แหมก็บอกแล้วว่ามันไม่ขมไม่ขมไก่แค่มะระขี้นกเนี่ยจัดไป อือคำเดียวรู้เรื่อง
เมื่อคุณเดินลงบันไดตอนตีสองแล้วเปิดเพลงหมอลำไปด้วยผีที่อยู่แถวนั้น ไอโตโน่ไอโตโน่สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีอืมนายอยากใช้ฉันไหมล่ะนายไปล็อกประตูแล้วปิดไฟนะเปิดบนไม่ระบุตัวตนแล้วใช้ฉัน
โอ้โหรสชาติอย่างกับขี้เชฟมันใช้ตีนทำมะวะเนี่ยกูบอกว่าให้ใช้ตีนซ้ายเหยียบหมูแล้วตีนขวาเหยียบเนื้อไม่งั้นรสชาติมันจะเปลี่ยนมึงเข้าใจไหมเนี่ย
อืมเตียงนุ่มๆเลยจ้ะนายจ้านอนทีมีหลังดัดกันเลยนะจ้ะนายจ้านิทานเจ้าชายกบเจ้าชายกบตกจูบพิษกับเจ้าหญิงเพื่อค้นหารักแท้
จูบแล้วนะ
เบอ
What the fuck ทำไมกูกลายเป็นกบ
ดีเลยกู
Ooh, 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 ooh.
อย่าไปหารักใครเลย รักมะม่วงดีกว่า
ใครทำข้อสอบเสร็จแล้วก็ลุกออกไปได้เลยนะครับ เริ่มทำข้อสอบได้
ทำเสร็จแล้วครับ
อือหือกูยังไม่ทันเขียนชื่อเลย
ขอยืมนั่นหน่อยได้ไหมขอบคุณนะ กูไปละจ้าเฮ้ยนั่นเงินกูไอหัวขโมย
เมื่อแถวบ้านรถขนนมมาขายรั่วแมวที่อยู่แถวนั้น ในเวลาปาร์ตี้นมสดกันแล้วเพื่อนมาเลยเพื่อน อร่อยมากที่จริงแล้วมันเป็นนมวัว
ฮะอะไรนะ
อ่าขี้แตกแน่รปภบอกอ๋อจอดซ้อนคันได้เลยนะพี่สิ่งที่ผมจอดเออจอดซ้อนจริงๆครับผมกูจะได้รวมร่างกับรถอีกคันแล้วเนี่ยไม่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 ได้จอดอย่างนั้นมึงจอดผิดแล้วและสุดท้ายรปภคนนั้นก็โดนไล่ออก บทบรรยายนิยายจีนโบราณนางเอกเขินเพราะพระเอกเอาหมอนฟาดไปทีหนึ่งหมอนที่พูดถึงหมอนเซรามิกแข็งแข็งหนักสามกิโลสมัยก่อนคนจีนเขานอนหมอนแบบนี้กันนะครับเพราะว่านางเอกไม่ได้เขินแล้วสลบไปมันสลบจริงๆจะฟื้นหรือไม่ฟื้นก็มาลุ้น
กูปิดมึงเปิดมึงกูปิดมึงเปิดมึงเปิดกูปิดกูปิดมึงเปิด
ลุกขึ้นไปอาบน้ำ
มันหนาวอ่ะ
มันไม่หนาวหรอกแค่นี้น่ะมันไม่หนาว ลุก
แต่หนูเป็นแงว
ไปอาบน้ำ
เป็นแงวไม่ต้องอาบ
เมื่อผมกำลังจะนอนแล้วได้ยินเสียงหัวใจเต้นตึกตักตึกตักผมที่บอกหัวใจว่าเฮ้ยหยุดเต้นดิคนกำลังจะนอนรำคาญเว้ยความรู้สึกของหัวใจมึงแน่ใจนะว่าจะให้กูหยุดเต้นถ้ากูหยุดเต้นมึงเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปอยู่กับพระอินทร์ทันทีนะมึงนะแต่คิดไปคิดมาคนอะไรมันจะหูดีได้ยินเสียงหัวใจตอนนอนขนาดนั้นเมื่อคุณพยายามเอาถังน้ำใส่ที่กดน้ำโรงเรียนมาวันนี้ใส่น้ำที่ออฟฟิศเป็นเรื่องที่ง่ายๆไม่มีใครอยู่ใช่ไหมมาได้เวลาละ หนึ่งสองสับลงไปลงไปลง ลงลงไปดิวะอย่าอย่าลงลงไปโอ้ยเกือบขิดแล้วกู
เฮ้ยใครอะเปิดประตูใครอะเปิดประตูดิวะกูถามว่าใครว่าเปิดประตูเปิดทำพ่อผมสิกูจะแจ้งความ เกือบไปแล้วเอาละไอ้โตเกียวเดินเถอะพวกเรา
เมื่อคุณเพิ่งเข้ามหนึ่งแล้วคุณเรียกใครคนหนึ่งว่าน้องแล้วคุณมารู้ภายหลังว่าเขาอยู่มห้าแล้ว <laughs> โคตรอายเลยแต่กูต้องเก็บอาการเอาไว้แม่งเป็นรุ่นพี่กูดันไปว่าเขาเป็นรุ่นน้องด้วยกูชิบหาย
เฮ้ยทำไมมันเสียบไม่เข้าสักทีวะแม่งไหนกูดูหน่อยแม่งก็ไม่มีอะไรติดนี่หว่าทำไมเสียบยากเสียบเย็นจังวะแม่งเสียบไม่เข้าสักทีไหนวะมีอะไรตองก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่หว่า
เฮ้ยฝึกมาแล้วรู้สึกเหมือนมีพลังได้เวลาใช้วิทยายุทธป่าหมา ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง
เพี้ยนทุกท่อนคุณแม่รับไม่ได้โอ้ยเงียบๆสิลูก
ผมไปลอยกระทงขอให้สิ่งไม่ดีหายไปกับกระทงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยอ่ะเรียบร้อยฮะกูหายตัวและนี่ก็คือซีก เออใช่ว่ะมันเหมือนเลยอ่ะตัวดำๆผอมๆวิ่งไล่คนไอ้นี่ก็วิ่งไล่คนมันผมที่เปิดข้อสอบดูโจทย์ข้อแรกก็รู้ถึงสภาพของเกรดเทอมนี้อุ้ยชิบหายแล้วติดศูนย์แน่ๆบรอดแน่ๆกูบรอดแน่ๆเฮ้ยเพื่อนนี่จักรยานใหม่กูมึงดูดิกูซื้อมาเมื่อวานสองพันอ่ะ อ้าวเรียบร้อยผมได้สั่งแมวทำอีกอย่างแต่ได้อีกอย่างเฮ้ยนี่มึงไปกัดหนูตัวนั้นสิอายกัดหนูตัวนั้นไม่ใช่กัดกูผมทำปากกาตกปากกาเอ้ยแต่เวลาเล่นซ่อนแอบแล้วมันหากูไม่เจอแน่นอนกูจะไปแอบใต้โต๊ะซอกหลืบที่ไหนที่มันหากูไม่เจอแน่ผมตอนกำลังกินของแพงๆแล้วนึกถึงเงินที่เพิ่งจ่ายไป เวโคตรแพงเลยกูต้องกินให้คุ้มค่าลิ้มรสความอร่อยให้ได้มากที่สุดมันแพงใช่ฮะทุกคนอะไรที่เราซื้อมาแพงๆเราจะค่อย
ๆขอถุงพลาสติกด้วยค่ะ
มันมีอยู่ในนี้แล้วค่ะ
ฮะอะไรนะ
นี่กูกินปลาแถมถุงพลาสติกรวมภาพที่จะทำให้คุณขัดใจตกปลาบนบกมันเชยไปแล้วต้องตกปลาในน้ำสิถึงจะได้
เฮ้ยทำไมเมื่อวานมึงไม่มาโรงเรียนวะ เมื่อวานกูแม่งขี้เกียจมาเรียนว่ะก็เลยนอนอยู่บ้าน มึงจะอยู่บ้านทำไมรู้ไหมว่ามึงพลาดอะไรไปบ้าง มึงหมายความว่าไงวะเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานผอเกิดอารมณ์ดีอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้แกพานักเรียนทุกคนไปเที่ยวสวนสนุกฟรีๆเลยเว้ย เสร็จแล้วแกก็เช่าจรวดพาทุกคนบินไปเที่ยวที่ดวงจันทร์พอถึงดวงจันทร์แก๊งสาวๆที่มึงชอบก็พากันเต้น twerk แบบโคตรยั่วตูดกระเด้งกระดอนแบบไร้แรงโน้มถ่วงกูนี่เช็ดน้ำลายแทบไม่ทันพอกลับมาที่โรงเรียนผอก็ไปจ้างแบล็คพิงค์มาเล่นคอนเสิร์ตแบบสดๆให้สนุกกันต่อที่โรงยิมแถมลิซ่าโรเซ่เจนนี่แล้วก็จีซูยังหอมแก้มนักเรียนทุกคนที่มาดูคอนเสิร์ตด้วยนะเว้ยตอนปล่อยกลับบ้านผอยังเหมาอาหารมาทั้งห้างทั้ง เอ็ม เค เค เอฟ ซี แมคโดนัลด์สเวนเซ่นให้กินกันแบบพุงกางทุกคน
เอ้ยเช้าแสนสดใสไหนเปิดโทรศัพท์ดูดีกว่าฮะทำไมโทรศัพท์เปิดไม่ได้วะ ไม่กูลืมเสียบปลั๊กชาร์จแบตโทรศัพท์เนอะสามผีที่อยู่ตรงสวิตช์ไฟ ได้เวลาแกล้งแล้วสินะกูรับรองเลยว่ามึงจะไม่ได้ขี้แบบมีความสุขแน่นอน
บิลลี่ชอบเล่นทะเลแต่จู่ๆทะเลก็จากเขาไปเขาร้องไห้คิดว่าจะไม่ได้เห็นทะเลอีกแล้ว ไม่นะ
แต่เขาคิดผิดและนี่ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่บิลลี่จะได้เล่นทะเล แม่บอกพวกเรามีแขกนะลูกและแม่ก็เลยเปิดอนิเมะให้พวกลูกๆเขาดูอ่ะพวกเขาดูบนคอมในห้องลูกอ่ะแต่แม่แต่ผมไม่มีอนิเมะนะฮะมึงว่าไงนะ เดี๋ยวนะและที่กูเปิดให้เด็กน้อยพวกนั้นดูเมื่อทำอาหารให้แฟนกินครั้งแรก
โอ้เธอทำไมทำกับข้าวอร่อยจังเลยอะ
ความลับของผมมันเหรอผงชูรสยังไงล่ะใส่ลงไปทั้งถุงนี่แหละกับแกงหม้อหนึ่ง
โอ้ไม่ชิบหายแล้วกูผมกูจะเหลือไหมเนี่ย
อร่อยแซ่บดีได้บวชชีแน่นอนเพื่อนมึงเล่นเกมเก่งจังวะกูไม่ได้เล่นเพื่อนแล้วใครเล่นวะ กูเป็นคนเล่นเองเพื่อนลากหัวคมๆไหมล่ะเมื่อคุณลืมคนอื่นที่ถ่ายรูปเล่นแสงอื้อหือหล่ออย่างกระดาราเลยอ่ะอุ้ยหล่อจังเลยผมที่ลองทำบ้าง หล่อไม่หล่อก็ดูเอาครับเดินไปสาวๆยังกรี๊ดอ่ะที่เขากรี๊ดเขาเห็นมึงเป็นโจรมากกว่าถึงพี่จะทรงโจรแต่โดนใจนะ สิ่งที่เราเห็นแมวเอ้ยเจ้าแมวน่ารักสิ่งที่แมวเห็นเราเอ้ยเจ้าแมวน่ารักกูนึกว่าคนบ้าหลุดโรงพยาบาล
คุณครูให้ส่งงานเป็นวิดีโอนะคะแถวบ้านอิงๆไม่มีเสียงรบกวนอะไรเลยสบายมากในส่วนของระบบสารสนเทศ อีไก่มึงแดกของกันละโอ้ย ลูกอีนอก
ข้อสอบใน Google แค่ข้อเดียวแต่ผมกลับเจอเฉลยข้อสอบทุกข้อออสู่สวรรค์ฉันคงได้ขึ้นมาแล้วสินะตอนนี้กูสอบผ่านทุกวิชาแน่นอนเกรดสี่ต้องเป็นของกูใช่ครับเวลาหาใน Google มันไม่มีหรอกครับคำตอบแค่ข้อเดียวมันจะมีเมื่อคุณปวดขี้แต่ไม่กล้าเข้าห้องน้ำที่โรงเรียน กันเอาไว้ก็จะเลิกเรียนแล้วค่อยกลับไปขี้ที่บ้านปวดขี้ตั้งแต่เช้าตอนนี้เลิกเรียนยังมีคนเคยกล่าวไว้ว่าพวกผีร้ายมักจะปรากฏตัวออกมาในรูปแบบที่น่ากลัวส่วนผีมักจะปรากฏตัวออกมาในรูปแบบที่เป็นมิตรไม่ให้คนอื่นกลัว
แล้วไอ้ตัวนี้นับเป็นผีประเภทไหนเลยครับ มันจะออกมาทุกๆเที่ยงคืนเลยครับ
โอ้ไม่ผี
สงสัยครับสงสัย โรงงานจะสร้างเบอร์ศูนย์ไว้เพื่อปิดพัดลมทำไม ในเมื่อเบอร์สองเบอร์สามก็ปิดพัดลมได้
นี่คือห้องน้ำของคนชั้นสูง
สูงจริงๆครับสูงสี่ชั้นกันเลยทีเดียวไม่อยากจะนึกสภาพตอนเข้าห้องน้ำหัวน่าจะทะลุเพดานไปเลย
Banana. Banana. Banana na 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 na. Banana na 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 na.
ข่าวยุค เก้าสิบ เอ ไอ กำลังจะทำลายมนุษยชาติ เอ ไอ ทุกวันนี้
มันคือหมู
มันก็แค่แมว meme นี้ตำแหน่งไม่ใหญ่โตแต่มีขบวนนำพร้อมชุดคุ้มกันน่ะตลอดทางนี่เลยวิธีการเลี้ยงควายแล้วเอาหมาไปด้วยผมบอกเลยบริการที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือเดินผ่านร้านของเล่นตอนอายุยี่สิบแปดว้าวของเล่นเลยโคตรสุดยอดเลยแม้ว่าเราจะอยู่ในวัยไหนเราก็ชอบของเล่นเสมอห้องกำลังอธิบายงานที่ต้องทำให้ผมและเพื่อนอีกสองคนที่โคตรโง่ฟังเพื่อน square root สามบวกสี่หารสามเนี่ยมันเท่ากับเท่านี้นะ
ไม่ใช่เหรอเพื่อนกูรู้จักสองบวกสองเท่ากับห้าเออมันทำยังไงเพื่อนขอลองมึงได้ไหมกูจ่ายยี่สิบกูขอลองมึงสองน่ะ
สถานการณ์ก็จะผีบอกแกเดี๋ยวออกไปซะที่นี่เป็นบ้านของข้าผีได้ขังผมไว้ไม่ให้ผมหนีไปไหนเอ้าแล้วมึงจะไล่กูทำไมอ่ะแล้วมึงจะหลอกกูทำไมด้วยมึงขังกูไว้กูอยากจะออกไปเต็มทีแต่มึงไม่ให้กูออกไปมึงยังไงนี่มึงมึงจะเอาไงกับกูเนี่ย
Cheese of truth. You are bald.
คือพี่เป็นผู้ชายผู้หญิงเกย์ทอมตุ๊ดเลสเบี้ยนหรือว่ากระเทยคะคือจริงๆแล้วผมเป็นเอเลี่ยนนะครับมันไม่มีเพศเว้ย
เฮ้ยเธอกำลังจะเข้าห้องน้ำว่ะห้องน้ำชายอ่ะอ่ะนี่มันกับดักนี่หว่า อ๋อนี่ร้านอย่าให้สองอ่างเปานะลูก
เอ้ยได้แบงค์พันแน่นอนเลย เอออย่าหลอก
เมื่อผมพยายามตั้งใจเรียนและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
หลับดีกว่าอาจารย์สอนและไม่สนใจเลย
เฮ้ยเฮ้ยอาจารย์หมอตั้งใจตั้งใจแป๊บตั้งใจตั้งใจ
เมื่อคุณพยายามจะเปิดเกมเล่นหลังจากที่รู้สึกเหนื่อยมาทั้งวันอ้ายตอนนี้สี่ทุ่มแล้วขอเล่นเกมสักตาสองตาหน่อยแล้วกันสี่ทุ่มห้านาทีผมเข้าเรียนช้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาทีครูบอก
เข้าให้เร็วกว่านี้ได้ไหมมันช้าจริงๆเลย
ผมที่เข้าเรียนก่อนหนึ่งนาทีครูครู
จะรีบไปไหนฮะเจ้านี่
แล้วไงไปเลยถ้าการจีบสาวเป็นกีฬาเพื่อนของผม
กูได้เหรียญทองเป็นโหลเลยเพื่อน
กูบอกเลยกูจีบสาวไปซ้ำหน้าแน่นอนคิวอย่าลืมล้างมือหลังจากสัมผัสพวกสัตว์โสโครกนะครับอืมจับมือกันกูไปล้างมือดีกว่าเอาเฮ้ยมึงคิดว่าพวกกูเป็นสัตว์โสโครกอย่างนั้นเหรอกูรู้แล้วทำไมกูถึงเกลียดหมา
อะล้อเล่นนะ
Yo, look at this picture. Let me see. Ah, that's funny. Ooh. Don't swipe left, don't swipe right. Let that be a lesson.
หากคุณลืมร่มตอนฝนตกควรทำตามผม อย่างแรกคือเตรียมถุง แล้วก็นำเทปใสไปพันที่ถุง
อ้าวแม่งตายห่าไปแล้ว
คนรอบตัวที่ชื่นชมผมว่าเก็บความลับได้เก่งมากผมที่ใครบอกอะไรมาก็จำไม่ค่อยได้เพราะว่าความจำสั้นอยู่ดีๆก็ได้รับคำชมเฉยเมื่อโทรศัพท์คุณแบตหมดระหว่างอยู่ในงานรวมญาติเฮ้ยเซ็งจังเลยกูต้องโดนแซวจากป้าคนนั้นอีกแน่ๆเลยอ่ะใช่ฮะมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก
Join? No. One join? No. One join? No. Hey E U, we can join.
โลกมีซอมบี้คนอื่นเราต้องเตรียมอาวุธให้พร้อมแล้วก็ตุนเสบียงไว้ได้เลยงั้นฉันจะไปหาเสบียงมาตุนไว้นะส่วนผมเอาล่ะยำนี่ยำจะไม่บราโบรรับซา
รับทราบกูใช้พืชกำจัดซอมบี้เล่นเกมเยอะก็อย่างนี้
ใครปวดเมื่อยถ้าใช้ลูกประคบแล้วยังไม่หายปวดขอแนะนำให้ใช้แม่มันหรือว่าแม่ประคบจะหายปวดได้แน่นอนครับ
โอ้โหหายจริงๆครับหายไปจากโลกนี่เลยแม่ประคบอะไรมันใหญ่จังวะ
ใครท่านต่อสู้กับงูแล้วก็กินนกและหนูเป็นอาหารเช้าฉันแข็งแกร่งแข็งแรงอะ
แมวบ้านฉันไม่ต้องทำอะไรเลยอะเอาแต่นอนไปวันๆมีทาสคอยช่วยเหลือเทอาหารให้กูด้วยเฮ้ยกูสบาย
ผมได้เจอรอยเท้าปริศนาในช่วงฤดูหนาวว่ารอยเท้านี่มันแปลกๆว่ะมันต้องเกิดอะไรขึ้นในที่แห่งนี้แน่ๆอ่าใช่แล้วเพื่อนตอนนั้นอ่ะฉันเห็นผู้ชายสองคนเดินเข้าไปในป่าแห่งนั้นด้วยแหละกูว่ามันต้องใช่ผมกับเพื่อนที่เล่นต้นไม้กินคน
ไอ้เพื่อนมึงทำอะไรกูวะ
พะโลงมึงทำอะไรลงไปเด็กเปรตอื่นแมวคนอื่น
เอ้ยรักเจ้าของมากเลยอ้อเจ้าของเบาๆแมวกูสักหมัดไม่ละมนุษย์เอามึงก็มาดิเฮ้ยกูกับแมวจะต่อ
เกราะเซรามิกทนทานกระสุนทนทานทุกสภาพอากาศแข็งแรงมากๆถ้วยเซรามิก
จับมาใช้งานเพ้อทำหล่นแตกกระจุย
ทำไมถ้วยที่ทำจากเซรามิกมันกระโปกนี่คือการทำโดนัทครั้งแรกของน้องสาวผมเรามารีวิวกันว่ามันสุกแค่ไหน
หมาจริงๆอะนะ
เมื่อมีแมตช์แข่งขันวอลเลย์บอลทีมอื่นซ้อมอย่างดุดันไม่เกรงใจใครทีมเรา
สายมูเน้นๆวัดไหนดังศาลพระภูมิไหนเด็ด
กูไปขอพรเรียบร้อยแล้ว
ฝีมือไม่ต้องพึ่งขนมปังก้อนละห้าบาท
กัดเข้าไปข้างในงับ
กูนึกว่าไส้มันจะเต็มที่แท้มันไปกองรวมกันอยู่ที่เดียวหลอกลวงผู้
คุณที่นั่งเล่นอยู่แล้วเพื่อนเดินมาถามว่า
รู้ไหมเพื่อนควายชอบพูดว่าอะไร
อะไรอ่ะ
เพื่อนคุณยิ้มและเดินจากไปเลย
เอ้าเรื่องอะไรอ่ะควายไปพูดว่าอะไรอ๋อโอเคกูรู้แล้ว
ริยะเลยเพื่อนเป็นการต้มมาม่าแบบไหนให้แม่ตีมึงจะไม่ได้ต้มมาม่ามึงจะได้มาม่าผมที่พยายามไหว้ผู้ใหญ่แต่เขายังไม่หันมามองเลยผมเลยพนมมืออยู่อย่างนั้นเออเออหวัดดีครับยายจวนเออผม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 กูไม่หวัดดีแล้วผู้ใหญ่บางคนควรจะไหว้แต่บางคนก็ไม่ควรจะไหว้เช่นกันแย่เหตุนี้เฉพาะเจ้าที่โอ้โอ้ว้าวโลภละนี่มีผีว่ะรีบหนีกันเร็วอันนี้เขาพิมพ์ตกหรือเปล่าเฉพาะเจ้าหน้าที่หรือเปล่ากูเลยคุณจะเลือกอะไรระหว่างเม็ดสีแดง สอง ดี เม็ดสีฟ้า สาม ดี อือ สอง ดี ก็แจ่มนะแต่ว่า สาม ดี แจ่มกว่าเอา สาม ดี แล้วทุกคนละครับจะเลือกเม็ดไหนผมเลือกเซอร์ไอแซคนิวตันนอนใต้ต้นแอปเปิลแอปเปิลที่เห็นเขาเพื่อมนุษยชาติฉันทำได้หล่นใส่หัวมันเลยและนี่ก็คือต้นกำเนิดของวิทยาศาสตร์และการบ้านทั้งหลายที่จะมาหานักเรียนในอนาคต
โอ้ไม่นะละตะตุยโอ้ไม่ละตะตุยตุยไปแล้วโน
เนี่ยสภาพผมเวลาเล่นเกมเพื่อคลายเครียดตีมันตีป้อมมันตีป้อมมันโอ้ตีป้อมมันมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมเด็กโปรกนี่เล่นเกมเพื่อคลายเครียดหรือให้ฉันสวดมนต์มากกว่า หนึ่งพัน บทเพื่อสิ่งนี้ ในที่สุดก็ถึงวันที่ฉันจะได้เป็นบอสแล้วสินะเดี๋ยวมึงเจอ ulti คาถาชินบัญชรเมื่อผมไปเที่ยวห้างแล้วกำลังขี้อยู่ในห้องน้ำอยู่ๆทิชชู่ก็หมดเฮ้ยชีวิตกูทำไมมันสวยได้ขนาดนี้วะโถส้วมสองอันในห้องน้ำห้องเดียว
อืมมึงคิดว่ามึงจะขี้แข่งกับกูอย่างนั้นเหรอมึงก็มาดิขี้
ผมที่ขับรถหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกแม่ย่านางจะต้องปกป้องเราได้แน่ๆ
แม่ย่านาง
อ่านั่นแหละสิ่งไปเลยลูกอีกสักพักหนูจะได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนกรีต
โอ้ยแม่ครับผมรู้สึกเหมือนโดนผีเข้าอ่ะ
เพราะแกเล่นเกมเยอะไปไงล่ะ
นี่คือนาฬิกาสำหรับคนฉลาด
ถ้าจะอ่านเวลายากขนาดนี้นะกูยอมไปใช้นาฬิกาแบบเดิมและเป็นคนโง่แบบเดิมจะดีกว่า
แมงมุมบ้านผมตัวเล็กน่ารักมากครับแมงมุมบ้านผม
เอ้ยว่าไงเพื่อนกางเกงในนายเหลือสักตัวไหมฉันอยากจะ
กินไม่ไหวอีกแล้วผมอีกยี่สิบนาทีต่อมาอืมซุปนี่มันอร่อยจริงๆอ่ะขออีกสักถ้วยแล้วกันกินจนบวมเลยครับ เด็กเกเรสมัยก่อนเฮ้ยหรือมึงจะเอาเหรอฮะมึงต่อยกูบ้า
นี่กูมีสนับมือนะพ่อกูใหญ่
เด็กเกเรสมัยนี้ มาเกเรกับอ้อยโบเอาไปเถอะก
เด็กเกเรเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยจริงๆครับแล้วน้องๆล่ะครับเป็นเด็กเกเรสมัยเอ้ยมึงเก่งขนาดเนี้ยทำไมมึงยังไม่มีแฟนวะเพื่อน
พวกกูหน้าตาไม่หล่อไงเพื่อนเขาเลยไม่เอากู ไม่ใช่ว่ากูไม่เก่งนะแต่กูไม่หล่อ ดีความสำเร็จอ่ะมาจากการทำงานเป็นทีมอ่ะเสื้อแดงอ่ะลอกเสื้อขาวอ่ะเสื้อขาวก็ลอกเสื้อดำส่วนเสื้อดำก็ดูโทรศัพท์อยู่การทำงานเป็นทีมจะทำให้เราสอบตกทั้งหมดเลยเพราะว่าไอ้เสื้อดำ
เนี่ย
เมื่อมีคนมาสัมภาษณ์ว่าแถวนี้มียาเสพติดหรือไม่แต่ผมทำตัวมีพิรุธชิบหายไม่มีไม่มีแถวนี้ไม่มี
มาอะไรไม่มี
ไม่มี
ไม่มีโอ้ย
ไม่มี
หน้าตามีพิรุธมากๆเลยนะเนี่ย
ผมเวลาส่งการบ้าน
ยกไอ้ข้างบนขึ้นแล้วกูก็สอดใส่ตรงกลางทำให้เหมือนกับว่ากูส่งก่อนมัน
ใครเคยทำบ้างครับคอมเมนต์ว่าคาบต่อไปคือวิชาคณิตศาสตร์โอ้ไม่วิชาคณิตศาสตร์โดดเรียนดีคือความรู้สึกเมื่อผมชาร์จหูฟังบลูทูธอืมเหมือนได้พลังงานบางอย่างเข้าไปอยู่ในตัวฉันพลังอำนาจทั้งหมดในการฟังเพลงแบบไร้สายมันจะอยู่ที่หูฉันนี่แหละความรู้สึกเหมือนธานอสได้อัญมณีเต็มเลยฮะเวลาชาร์จหู
แน่
ผมที่สัญญากับตัวเองว่าจะลดหุ่นก่อนขึ้นม สี่ แต่ก็ยังไม่หยุดแดกเลยตอนนั้นเป้าหมายลดสิบกิโลใช่ไหมตอนนี้กูเพิ่มมายี่สิบกิโลแล้วกูทำอะไรอยู่วะเนี่ยฉันหวังว่าพวกเขาจะเสร็จเร็วๆนี้นะฉันต้องกลับบ้านเขาถ่ายรูปเซลฟี่บนไหล่ของเขา <laughs> ไอ้แมลงวันมันทำอะไรกันวะเนี่ยขอให้เสร็จไวๆก็แล้วกันนะชายคนนี้จะได้กลับ เมื่อคุณไปทัศนศึกษาแต่ชุดคุณเหมือนกับชุดโรงเรียนอื่นแล้วคุณหลงกับเพื่อนอยู่พอดี
ได้เวลาแนบเนียนขั้นสุดยอดแล้วสินะ
ชุดก็เหมือนกันมาทัศนศึกษาที่เดียวกันขอแนบเนียนไปด้วยละกันสุดท้ายหลงทางครับพ่อแม่เมื่อคุณเอาชนะบอสได้แต่เพลงในเกมยังบรรเลงอยู่
ฮ่าฮ่าล้มบอสได้แล้ว เดี๋ยวนะทำไมเพลงมันไม่หายไปวะแสดงว่า
ไม่มีใครแมวบางตัวใน Minecraft แตกละเอียดเป็นเม็ดพิกเซลเลยนี่สินะที่เขาเรียกว่าโลกมันกลมแต่ผมเวลาตอแหลแล้วเพื่อนตามน้ำโดยที่ไม่ต้องบอก
อืมเยี่ยมมากเลยเพื่อนใช่แล้วเพื่อนอีนั่นมันเชื่อเราด้วยแหละ
นี่เป็นการร่วมมือแห่งประวัติศาสตร์การตอแหลอืมกล้วยลูกค้าสั่งบอกให้ใส่ครีมเยอะๆหนูก็เลยใส่ครีมไปเลยค่ะและนี่ก็จะเป็นออเดอร์สุดท้ายที่คุณจะได้ขายบอกให้ใส่ครีมไม่ใช่ครีมครีมที่มันเป็นครีมอ่ะไม่ใช่ครีมหนีบเหล็กโอ้ยแม่ค้าเอ้ย
ไม่มีใคร
นะสภาพของผมไม่ได้รับสี่สิบสามสาย
อืมกูนอนหลับสบายฝันดีอยู่เพื่อน
กูก็บอกให้โทรมาได้แต่กูไม่ได้บอกว่ากูจะรับนี่หว่า
<laughs> นอนต่อดีกว่า
เทอมนี้กูจะตั้งใจเรียนแล้วล่ะเดือนที่ต่อมาเดี๋ยวกูไปเอาใบลาออกแป๊บครับคนอื่นแต่งตัวละครในเกมอืมหล่อ taste ดีหนุ่มมาดเกาหลีสุดๆผมได้แต่งตัวละครในเกม
เงไอ้มีบ่ไอ้จักเม็ดบ่ไอ้กูนึกว่า
เมื่อผมอยากเลี้ยงแมวสิ่งที่คิด
โอ้ยแมวน่ารักจังเลย
ความเป็นจริง <laughs> กูจะขโมยกางเกงในมึงไปซ่อน
อายุยังน้อยอ่ะเที่ยวได้ให้รีบเที่ยวเก็บเกี่ยวให้เยอะๆสภาพของผม
เงินเก็บกูยังไม่มีเลยกูจะกินข้าวตอนนี้กูก็ยังไม่มีด้วยจะให้กูเอาเงินที่ไหนไปเที่ยววะ
ไม่เลือกงานไม่ยากจนงั้นกูเลือกแม่งทุกงานเลยกูรวยขึ้นแน่ๆส่งวันละ หนึ่งพัน ออเดอร์ไปเลยไม่มีอูกันดา forever พ่อสิออกไปหาเงินละเด้อเดี๋ยวขึ้นห่อไปก่อนพออะไรมันทำจากไม้วะแล้วมันมีล้อแบบมอเตอร์ไซค์ด้วยมันจะบินได้เปล่าวะเนี่ย
แต่ก็ยังดีกว่าหนังห้าสิบล้านบาทละว่า
เออใช่ใช่ใช่ซาด้าน่ะมันมีทุกอย่างจริงๆยกเว้นสิ่งที่มึงต้องการไงถ้าเขาไม่รักอ่ะก็ถอยออกมาอย่าไปเสียเวลาโกรธคือโง่
ปีโป้นะแกะยากมึงออกแบบให้มันแกะง่ายๆหน่อยได้ไหมกูแกะมาสิบชาติแล้วเดี๋ยวกูจะไม่ได้กินเลย
ต้นไม้ตอนเห็นคนตัดพวกมันเพื่อไปทำกระดาษแล้วคนก็เอากระดาษมาเขียนว่าอย่าไปตัดต้นไม้เพื่อโรคที่ดีขึ้นพวกแกมันปีศาจไร้หัวใจเห็นแก่ตัวเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองสโลแกนที่พวก เมื่อผมแกะถุงขนมในห้อง เพื่อนในห้อง คำว่าเพื่อนน่ะแค่นี้สักชิ้นได้ปะกูด้วย
เนียกินด้วยคน
ซื้อขนมมาห้าบาทได้แดกแค่บาทเดียวที่เหลือ
เต็มห้องเลยเมื่อแม่ยังไม่โอนเงินมาให้ความรู้สึกของคุณเว้งว้างซะเหลือเกินเหมือนชีวิตไม่มีเป้าหมายตอนนี้ไม่มีเงินใช้นี่มันก็จะสิ้นเดือนคนที่วาดมังงะมาแล้วใส่บทสนทนายาวเป็นเมตร animator แล้วกูจะวาดให้มันเคลื่อนไหวยังไงวะคนพากย์โอ้ยกูพากย์เป็นชาก็ยังไม่หมดเลยคนดูทำไมบทสนทนานี่ <laughs> ผมตอนกินข้าวเสร็จแล้วบอกแม่ค้าว่า
สแกนจ่ายได้ไหมคะพี่
แม่ค้ารับแต่เงินสดค่ะกูนี่ขนลุกเลย
กูมีแค่แอปธนาคารกูไม่ได้พกเงินสดซะด้วยสิ
รับเมื่อมีวิทยาศาสตร์สองคาบติด <laughs> แต่ครูไม่อยู่
ได้เวลาเลย
ผมที่นั่งคุยกับย่าอยู่ดีๆคุณย่ากูโปรแกรมค้างไปแล้วไม่ย่าอย่าเพิ่งไปกลับมาผมที่ชมเธอว่าให้แต่งหน้าวันฮาโลวีนได้หลอนสุดๆไปเลยอะเธอที่ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยมึงว่ายังไงนะมึงว่าหน้ากูหลอนสุดๆโดยที่กูยังไม่แต่งหน้าเลยนี่นะมึงจะผมจะคุยกับเพื่อนใน Discord เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลไมค์เป็นไรวะมึงได้ยินไหมเฮ้ยไมค์แม่งโคตรเน่าเลยเอ้ากูลืมเปิดคุณสามารถลอกการบ้านเพื่อนได้สำเร็จ ได้เวลาส่งครูแล้วเว้ยแต่มันทำผิดทั้งหมด นี่คือผู้หญิงหลังจากเธอท้องมาห้าเดือนนี่คือผู้ชายหลังจากฝึกงานเป็นข้าราชการได้หนึ่งอาทิตย์ทำไมมันบวมจังวะนี่มันคนหรือลูกโป่งผมที่ตื่นมาในวันหยุดแล้วตั้งใจว่าจะนอนหลับยาวในวันนี้ข้างบ้านผมตอนเจ็ดโมงเช้า
ทุกอย่างมันจะเสียงดัง
พ่อจ๋าหนูเกิดมาได้ยังไงเหรอครับ
ดูคลิปวิดีโอนี้สิลูก พระเจ้าเกลียดคุณเป็นพิเศษ แม้แต่แกะปีโป้กูยังแกะไม่ออกกำเนิดพิภพวานอนได้เวลาไปสร้างอาณาจักรของกูในป่าแล้วตั้งแต่รปภหมู่บ้านเปลี่ยนยูนิฟอร์มใหม่แถวบ้านก็ไม่ค่อยมีโจรเลยครับโอ้โหยูนิฟอร์มขนาดนี้ถ้าเปิดเพลงรำไทยแถมหมาหอนไปด้วยนี่กูจะหน้าหนาวกำลังมาพ่อถามทำไมนอนดึกตื่นสายจังเลยล่ะ
มันเป็นฤดูจำศีลของผมอ่ะพ่อ
สภาพของผม
นอนขดอยู่ในผ้าห่มดูเน็ต